ดับสังโยชน์นั้นออกจากใจเราได้เป็นเครื่องผูกมัดเราไว้อยู่กับโลก ต้องอดทนนะต้องทำเอา ไม่ยากเกินไป เวลามันจะคิดก็ไม่ต้องไปห้ามมัน แต่รู้ทันมันไปนะ นี่คิดไปด้วยกามแล้วมีกามแทรก นี่คิดไปด้วยโทสะแทรกนะ นี่คิดไปแบบเผลอๆหลงๆลืมเนื้อลืมตัว นี่โมหะแทรกคอยรู้ไปเรื่อยๆ คิดด้วยโมหะแทรก มันเป็นวิหิงสาได้ยังไงนะ มันเบียดเบียนตัวเอง นะ การเบียดเบียนไม่ใช่เบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นนะมันเบียดเบียนตัวเองด้วย รักก็รักตัวเองก็ได้ใช่ไหมโกรธตัวเองก็ได้เบียดเบียนตัวเองก็ได้ แล้วคนที่เบียดเบียนเรามากที่สุดนะไม่ใช่ใครหรอกก็ตัวเราเองนะเบียดเบียนตัวเอง ด้วยความคิดนะ สังเกตไหมที่เราทุกข์แน่